ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 21 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้เอาได้ดีนะด่วนเลยนะสมาพันธ์ฟุตบอลโอมานแถลงการเจอข่าวร้ายก่อนชี้ชะตาทีมชาติไทยโดยกันที่ทางสมาพันธ์ฟุตบอลโอมานนะฮะแถลงการว่าเจอข่าวร้ายก่อนที่ต้องเจอกับทางทีมชาติไทยในครั้งนี้เมื่องานนี้ทีมชาติโอมานทีมแกร่งตะวันออกกลางท็อปอันดับที่ 74 ของโลกมีคิวลงสนามแมตช์ชี้ชะตาพบกับทางทีมชาติไทยของอิชิอิในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ซึ่งโอมานลงสนามไปทั้งสิ้น 1 นัดมีทั้งหมด 0 แต้มจำเป็นจะต้องมีเก็บแต้ม 3 แต้มจากประเทศไทยในครั้งนี้ให้จงได้โดยล่าสุดนั้นทีมชาติโอมานเจอข่าวร้ายก่อนที่จะลงสนามพบกับทางทีมชาติไทยโดยสมาพันธ์ฟุตบอลโอมานแถลงการถึงทามินอันบารูซีแข้งเทพแดนกลางเดวัย 24 ปีได้รับอาการบาดเจ็บหนักเมื่อได้รับผลการสแกน MRI เอ็นไขว้เข่าซ้ายฉีกขาดต้องพักรักษาอาการและหมดสิทธิ์ช่วยทีมชาติโอมานในแมตช์ชี้ชะตาพบกับทางทีมชาติไทยเป็นที่แน่นอนอยู่แล้ว เป็นว่างานนี้ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลชาวไทยนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าอิชิอินั้นจะจัดทัพอย่างไรเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงช้างศึกชุด U20 ปีลงซ้อมณแคมป์บุรีรัมย์เตรียมจะอุ่นเครื่องที่อินโดโดยทางยูกิริชาร์ดสตาฟนำทัพช้างศึกชุด U20 ปีเตรียมความพร้อมต่อเนื่องก่อนจะอุ่นเครื่องนัดพิเศษหลังจากที่ทางทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีเข้าไปรายงานตัวฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาณแคมป์บุรีรัมย์ล่าสุดนั้นทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีภายใต้การนำของยูกิริชาร์ดสตาฟและก็หัวหน้าผู้ฝึกสอนลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องภายในแคมป์บุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อเตรียมทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องที่อินโดนีเซียสำหรับทีมชาติไทยชุด U20 ปีจะเดินทางไปทำการอุ่นเครื่องที่ประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 มกราคมที่จะถึงนี้นะผมเป็นว่างานนี้ U20 ปีของเรานั้นก็ไม่น้อยหน้านะฮะเริ่มทำการอุ่นเครื่องกันแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามก่อนจะเจอกับทางทีมชาติไทยดวลท็อปอันดับที่ 74 ของโลกในขณะนี้ โดยงานนี้พบกับทางด้านของทีมชาติโอมานทีมอันดับที่ 74 ของโลกในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์มีผลอย่างมากชี้ชะตาเข้ารอบต่อไปของทีมชาติไทยซึ่งงานนี้เรามาดูความรู้สึกของแฟนบอลเวียดนามก่อนที่ทีมชาติไทยทีมท็อปอันดับที่ 74 ของโลกเริ่มไปที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันขอให้ประเทศไทยโชคดีบางที SEA อาจจะแพ้คอมเมนต์ต่อมาโชคดีนะพี่น้องชาวไทยคอมเมนต์ต่อมาหวังว่าเมื่อพบกับทางโอมานไทยจะมีแต้มกลับมานะคอมเมนต์ต่อมาไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วไทยจะชนะโอมานได้คอมเมนต์ต่อมาหากไทยไม่ชนะนัดนี้แสดงว่าไม่มีความหวังที่จะเข้ารอบต่อไป คอมเมนต์ต่อมาเอาละนะมาดูกันว่าไทยจะเล่นยังไงและเราดูว่าบอลมาดามแป้งจะชนะไหมงานนี้ต้องลุ้นคอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าไทยแลนด์จะแพ้และก็ตกรอบเหมือนเวียดนามต่อนะคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์สามารถทำได้เรานั้นสนับสนุนคุณนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยมีโอกาสแพ้มากกว่าชนะพวกเขาอาจจะตกรอบเหมือนกับเวียดนามก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมาขออวยพรให้ประเทศไทยได้รับชัยชนะในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมายอดเยี่ยมเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยชนะแล้วและมันก็ขึ้นไปอีกคอมเมนต์ต่อมาไทยจะชนะอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาน่าจะแพ้ไป 3-1 ในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ส่วนมากคอมเมนต์จะเห็นไปทางที่บอกว่าไทยนะฮะแพ้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นอย่างที่เขาคอมเมนต์กันหรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ชินแตยังเผยปัจจัย2ข้อทำเวียดนามกระเด็นตกรอบเอเชียนคัพนะโดยงานนี้ทางความเคลื่อนไหวของทางทีมชาติอินโดนีเซียนำทัพกุนซือเกาหลีใต้โดยที่ชื่อบอกว่าชินตายังเบียดเอาชนะเวียดนามของฟิลิปทูซิเย่ไป 1-0 ส่งผลให้เวียดนามกลายเป็นทีมแรกที่กระเด็นตกรอบเอเชียนคัพ 2023 ถึงแม้เวียดนามจะโชว์ฟอร์มหรูยิง2ประตูใส่ทีมชาติญี่ปุ่นในแมตช์ก่อนหน้าก็ตามทีโดยล่าสุดนั้นชินตายังเปิดเผยกับทางสื่อต่างประเทศถึง2ปัจจัยที่ทำให้พวกเขานั้นพาทีมเก็บชัยชนะเหนือเวียดนามในครั้งนี้คือความมุ่งมั่นของนักเตะที่เขาส่งลงไปในสนามและก็มีโชคช่วยในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเกมนี้ทั้งสองทีมพยายามจะกันอย่างเต็มที่แล้วเป็นแมตช์ที่ดีครับเราชนะได้ก็เพราะว่ามีโชคช่วยนิดหน่อยผมอยากจะขอบคุณแฟนๆพวกเขาช่วยให้ทีมอินโดนีเซียมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเวียดนามเปลี่ยนแท็กติกในครึ่งหลังและก็เล่นได้ดีขึ้นนักเตะอินโดมีประสบการณ์ไม่มากมายนักแต่เล่นด้วยความมุ่งมั่นเต็มที่พวกเขาต้องการชนะและก็รักษาสกอร์ไว้ให้จงได้วันนี้พวกเขาทำผลงานได้ดีแข็งแกร่งกว่านัดที่ผ่านมาในครั้งนี้นั่นเองนะ ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาแล้วยังไงปิยพงษ์ผิวอ่อนมั่นใจไทยมีทีเด็ดไม่แพ้โอมานในครั้งนี้นะ โดยปิยพงษ์ผิวอ่อนนะฮะอดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยกล่าวก่อนที่ทัพช้างศึกดวลทีมชาติโอมานในศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบแบ่งกลุ่มสาย F นัดที่ 2 ในค่ำคืนวันนี้เวลา 21:30 น.ถ่ายทอดสดช่องทีสปอร์ต 7 และก็ PPTV HD ช่อง 36 โดยกันนี้เดอะตุ๊กเปิดเผยได้ว่าต้องยอมรับนะว่าคู่แข่งในเกมนัดที่ 2 มีความแตกต่างจากนัดแรกเป็นอย่างมากโอมานเล่นกับทางซาอุดิอาระเบียก็เล่นได้ดีมากเกมรับแข็งแกร่งเคลื่อนที่ดีและสปีดบอลที่รวดเร็วแต่ที่เด็ดของไทยจะได้มาได้แต้มจากทางโอมานก็คือลูกโต้กลับเร็วของสุพนัทเหมือนตาขึ้นอยู่กับว่าเขาจะยิงได้หรือเปล่าไหมอยากจะให้มีคนไปบอกนะฮะเวลาทะลุไปลายขึ้นไปแล้วจะต้องยิงยังไงหากเล่นแล้วดีแฟนบอลก็คาดหวังได้คิดว่าไทยจะเสมอหรือชนะเพื่อจะการันตีการเข้ารอบต่อไปปิยพงษ์ได้กล่าวปิดท้ายในครั้งนี้แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ทุกคนก็มองไปที่ทางที่เป็นบวกนะฮะเพื่อส่งกำลังใจนี้ไปให้กับทางทีมชาติไทยของเราในครั้งนี้กับค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับมาดามแป้งยันอัดฉีดนัด 2 มีแน่รอติดตามชี้ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ในครั้งนี้ โดยกันที่ทางมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเผยอัดฉีดมีอย่างแน่นอนรอติดตามสถานการณ์รายวันเผยคุยกับทางด้านของมาสดาอิชิอิกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยทุกวันฟุตบอลสามารถเกิดขึ้นได้ทุกอย่างฝากแฟนบอลช่วยกำลังใจให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยของเรากันด้วยโดยความเคลื่อนไหวนะผมของทางศึกฟุตบอล AFC คัพ2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์วันที่ 21 มกราคมนี้เวลา 20:30 น.นัดที่ 2 กลุ่ม F ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติโอมานในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดนั้นมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะฮะผู้จัดการทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ก่อนเกมทีมชาติไทยจะพบทีมชาติโอมานบอกว่าแน่นอนว่าแมตช์แรกนั้นเราเจอกับทางคีร์กิสถานแรงกิ้งเราต่างกันหลายคนบอกว่าสไตล์การเล่นของเรานั้นเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเจนสำหรับแป้งเองแน่นอนว่าเราอยากที่จะชนะโอมานอยากจะฝากแฟนบอลชาวไทยด้วยพรุ่งนี้งานหินแน่นอนถ้าเราผ่านไปได้จะเป็นเรื่องที่ดีถ้าเราเสมอยังมีโอกาสเข้ารอบฐานะที่ 3 หรือที่ 2 ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ทุกอย่างมีการพลิกผันกันได้เพราะฉะนั้นแล้วหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของทางทีมชาติไทย อิชิอิทางแป้งก็ได้คุยกันทุกวันก็เห็นรูปแบบที่เปลี่ยนไปส่วนเรื่องการอัดฉีดยืนยันว่ามีแน่นอนเราติดตามสถานการณ์รายวันว่าจะเป็นอย่างไรฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วญี่ปุ่นแพ้อิรักเวียดนามแพ้อินโดนีเซียเราจะไม่ประมาทกับโอมานเช่นกันนะสำหรับทางโปรแกรมนัดที่ 2 ทีมชาติไทยทีมอันดับที่ 113 ของโลกจะลงสนามพบกับโอมานทีมอันดับที่ 74 ของโลกวันนี้ที่สนามอับดุลราบินคาลิฟาสเตเดียมกรุงโดฮาเวลา 21:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD หมายเลข 36 และก็ช่อง T Sport 7 ในครั้งนี้นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจ้าเช็คสุภโชครับโอมานแกร่งจริงเชื่อทีมชาติไทยประเด็จศึกลุยเข้ารอบได้แน่นอนโดยงานนี้ทางด้านของสุภโชคสารชาติได้เผยศึกษาวิธีและก็วิดีโอการเล่นของโอมานอย่างละเอียดยิบยอมรับเกมรับลุกเยี่ยมความสามารถเฉพาะตัวเจ๋งแย้มทีมชาติไทยมีจุดแข็งไปต่อกรกับโอมานแล้วเช่นเดียวกันเชื่อแม้ว่าเกมที่ 2 จะหนักกว่านัดแรกแต่มั่นใจเพื่อนร่วมทีมเอาอยู่พร้อมช่วยทีมสุดตัวในการคว้าแต้มในการลุยไปทางรอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้ให้จงได้โดยการนี้เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมก่อนจะช่วยทัพช้างศึกลงเตะในเกมที่จะพาทีมลงเตะนัดที่ 2 ของกลุ่ม F พบกับโอมานในศึกฟุตบอล AFC Asian Cup 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์วันอาทิตย์ที่ 21 มกราคมนี้ซึ่งดาวเตะจากทางคอนเซสโปรกล่าวว่าตอนนี้พร้อมเกือบ 100% แล้วเพียงแต่ว่ารอเช็คความพร้อมของพี่นิวพีรดลฉ่ำรัศมีเพราะมีอาการบาดเจ็บในเกมแรกส่วนคนอื่นๆก็พร้อมลงสนามครับโอมานมีเกมรับรุกที่ดีจากการได้ดูวิดีโอที่โค้ชเอามาให้พวกเขามีหลายอย่างที่ทำได้ดีแต่วันพรุ่งนี้เรามีจุดแข็งที่จะเอาไปสู้กับเขาในครั้งนี้เหมือนกันนะ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 21 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ